Anime Fighting Simulator ว้าวจำลองการเอาอนิเมะมาต่อยกันเหรอมันจะเป็นยังไงวะแต่ที่แน่ๆคือ ตรงนี้ผมเห็นเอ่อโมกุลใช่ไหมกำลังใช้ร่างจิ้งจอกเก้าหาง แค่นี้ก็น่าเล่นแล้ว มาดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ฮะ มีนัก tutorial ขึ้นมาสอนเราเพียบเลย ก็ดื่มมันจะลากนิ้วเราให้จิ้ม ใช่ คือพยายามสอนผมเล่นนะ แล้วก็บอกว่าตรงนี้เหมือน reward หรือ quest อะไรสักอย่าง รับได้ อัปเกรดได้ด้วยว้าวโอเค ต่อไปสอนผมนั่งสมาธิเหรอ อ๋อ คือมันเหมือนเล่นไปค่า stat เงี้ยเหรอ แบบเพิ่มค่า stat ไปเรื่อยๆอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วก็อัปเกรดเวลฮะ โอเค โอเค คือมันจะเป็น quest ใช่ไหมว่าผมต้องทำอะไรเท่าไหร่ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ต่อไปคือวิ่งเหรอ โอเคฮะ กระโดด อ๋อ คือระบบเกมนี้เอาง่ายๆมันคือการที่เราฝึกไปเรื่อยๆครับ แล้วก็อัพเวลอะไรเงี้ย คือยิ่งอัพความสามารถของเรามันก็จะยิ่งเพิ่ม ใช่ อันนี้คือจุดฝึกที่คุณต้องมีค่า strength อย่างน้อย ห้าสิบ ในการจะฟาร์มฮะ ใช่ มันค่อนข้างเหมือนเกมอะไรสักอย่างใน Roblox เลยอะที่มันแบบว่าฟาร์มอะไรในแนวนี้แหละ คือพอทำ quest เสร็จก็จะได้เงินมาฮะได้เงินมาปุ๊บเราก็จะเอาไปอัปเกรด คือยิ่งอัปเกรด stat เรามันก็จะยิ่งเพิ่มอะไรเงี้ย แล้วก็จะยิ่งโหดขึ้น ซึ่งผมอนุญาตอัพไปแบบเบิ่มๆเลย อัพแล้วได้อัพเลยครับ โอเค ตอนนี้ quest ผมคือวิ่ง ห้าสิบ ฮะ ซึ่งอันนี้ครบแล้วอ๋อยังไม่ครบ คือกระโดดอีก ห้าสิบ ด้วย โอ้ นี่ดูแบบผมอัพมาเยอะฮะ แม่งบวกค่อนข้างเร็วเลยโว้ขาเกิดดี ต่อไปคือฟาดฟันใช่ไหมให้ถึง สองพัน โอเค ผมบอกไว้ก่อน ว่าเกมนี้คุณเล่นแบบไม่มี auto click มันจะค่อนข้างลำบากเป็นอย่างมาก เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย Limited Special แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น จะได้พลังของนารูโตะโว้ซึ่งปกติจะขายในราคา หกร้อย จี คิว ที่เสนอขายพิเศษวันนี้ในราคา สามร้อยเฮ้ยสามสิบเอซื้อในก็ได้ในแล้วเราเลยเป็นเทพทูบวกกับขายให้เราถูกขนาดนี้จะผ่านได้ไงใช่ไหมเรียบร้อยไหนดูซิอะไรครับเนี่ยนี่นารูโตะแพ็คนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขาย หกสิบ เอ่อเมื่อกี้เขาบอกขาย หกร้อย ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถามจริงมันยังไงกันแน่เนี่ยคือแค่แต่อะไรคือผมใส่เซตของมันไปก่อน โอ้โคตรเท่ว้าวโอเคต่อไปทำไมผมทำอะไรฮะ นั่งสมาธิ โอ้ดูนี่ดิ ผมนั่งครับเดียวบวกเพียบเลยโว้ขาโคตรดี แต่ใดๆๆฮะ คือผมได้เงินมาเยอะมากนายนายอัพอะไรได้บ้าง โอ้คือผมอัพได้หมดเลยฮะโว้อัพเลยครับ ไม่รู้ละ เฮ้ยดูผมอัพอะไรเยอะไปหน่อยไปถึงขั้นสิบห้าเลยแม่งโคตรเปลืองตังค์เลยเนี่ยไอ้ค่าวิ่งเนี่ย โอเค ถึงเงินจะเยอะแค่ไหนฮะ แต่อัพแป๊บเดียวก็ดูท่าจะหมดตูดภายในไม่ช้า โอ้นี่คือผมมี skill แล้วด้วย ไหนไหนไหนลองหน่อยสิ โหนี่เป็นการเหมือนปล่อยคลื่นดาบพายุ อันนี้ล่ะ โอ้อันนี้พัดปักษาดีหว่าแล้วเนี่ย เป็นการหมุนตัวฮะส่วนสิ่งสุดท้ายโอ้โหคือผมไม่รู้เลยว่าอะไรแต่ดูเหมือนการฟาร์มพวกนี้เราจะได้ค่า strength ด้วยโว้ซึ่งบอกตามตรงว่าฟาร์มเองก็น่าจะได้เยอะกว่าก็เถอะเนี่ยโอเคฮะเก็บค่า strength ตรงนี้อย่างรวดเร็วใช่ของโคตรดีเดี๋ยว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 คืออะไรนี่คุณเพิ่งขายเซนารูโตะให้ผมไปเมื่อตะกี้นี้เราเซตโทโตโรกิมาขายอีกเนี่ยนะถามจริงอ่านี่มันหลอกกันชัดๆเลยเดี๋ยวแล้วประเด็นคือขายไม่เลิกฮะถามจริงอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยแต่เซนารูโตะเราแล้วก็ดูดีกว่าแฮะอ๋อนี่มีการอัปเกรดอาวุธด้วยโว้อัพเลยครับโอ้โหดูเหมือนการรักสมาธินี่ฮะจะค่อนข้างกินเวลานานพอสมควรคือมันไม่ได้ฟาร์มง่ายๆเหมือนค่าอื่นๆอ๋อนี่ไงจักกะเทนตรงนี้ใช่ไหมโอเคเนี่ยแล้วก็รอขายผมไม่เลิกซึ่งราผมซื้อมาให้บอกตามตรงเลยครับว่าไม่คือเนื่องจากผมเคยเล่นเกมประมาณนี้มาค่อนข้างเยอะคืออย่างน้อยมันก็ต้องมีจุดที่แบบว่าฟาร์มต่อไม่ใช่หรอที่แบบใช้ค่าจักกะเยอะกว่านี้แล้วจะฟาร์มได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันต้องมีแน่ๆฟันตายไปอ๋อนี่ไงผมเจอค่า speed แล้วฮะอ๋อคือวิ่งตรงนี้เลยเหรอโว้ของโคตรดีแต่ประเด็นคือผมยังได้ค่า strength โอ้โหนี่ผมจะเห็นแต่ไกลๆแล้วนู่นไงบอลแดงๆมาแต่ไกลๆเลยฮะใช่แล้วแต่ค่า strength เราค่อนข้างเยอะผมฟาร์มตรงนี้ได้ไหมแฮะแต่ดูเหมือนผมจะไปต่อไม่ได้แล้วแฮะเดี๋ยวตรงนี้ต้องมีค่า strength มากกว่าห้าล้านห้าถามจริงเอาจริงดิโอ้โหระบบพวกนี้ก็ถึงแล้วฮะคือชุดเกราะนารูโตะที่เราเติมไปนั้นตอนนี้คือกลายเป็นของกระจอกไปเรียบร้อยแหมเขาเข้าไปฟาร์มให้เดิมต่อก็ได้อันนี้คือ skill เหรอเปลี่ยน skill ได้ไหมเอา skill นี้ออกแล้วก็เอา skill นี้ใส่เข้าแทนไหนดูซิเป็นยังไงเออ skill ใหม่แหมยังดูไม่ได้ก็เป็นการฟาร์มแบบรัวๆอันนี้คืออะไรครับเนี่ย lucky draw ผมได้ strength เอ่อสักอย่างอ่ะการ์ดอะไรสักอย่างซึ่งผมอ่านอังกฤษไม่ค่อยแตกฉานก็อย่างเงี้ยแหละอ๋ออ๋อก็คือตัวเอาไว้อัพแบบฟรีๆฮะโว้วของโคตรดีโอเคตอนนี้ผมมีค่าอันนี้ถึงสี่ล้านเจ็ดผมยังไม่สามารถไปฟาร์มต่อได้ว่าต้องใช้ตั้งห้าล้านเนี่ยจุดฟาร์มต่อไปต้องใช้จักระยี่สิบสองล้านผมฟาร์มได้ไหมเอ่ยดูเหมือนจะไม่ได้แฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนี่เคียแกฟันผมงี้เลยเหรอใช่ไหมฮะดีแม็กคนหล่อใช่นะครับพี่แหมนี่ขนาดดีแม็กคนหล่อยังเข้าใจเลยว่าแต่เข้าใจเรื่องอะไรวะเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตว่าตอนนี้หัวผมทองเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วผมฟาร์มตรงนี้ต่อก็ได้ซึ่งผมยังสามารถไปฟาร์มจุดตรงนั้นได้หรือเปล่าวะคือผมไม่แน่ใจฮะว่าเขานับตรงนี้หรือว่าเขานับตรงนี้ในการฟาร์มของเราแต่จากการเดาๆแล้วเขาว่าน่าจะนับตรงนี้มากกว่าซึ่งในตอนนี้บอกตามตรงว่าจะมีอะไรแล้วฮะจะเป็นการให้ผมฟาร์มไปเรื่อยเฮ้ยเดี๋ยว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 ก็จะปิดคลิปแล้วไปฟาร์มแล้วนะบอสกำลังมาไหนไหนไหนแสงตรงนั้นเหรอไหนอะไหนบอสฮะผมเจอแต่พวกนารูโตะหน้าโง่ไม่ใช่ก็คือโมกุลหัวขาวอ้าวใช่อันนั้นใช่แล้วไหนฮะบอสอยู่ไหน เออเดี๋ยวนี่เฮียแกฟันผมอีกแล้วเหรอได้ได้จากความเก็บแค้นจากการโดนฆ่าผมขออนุญาตฆ่าคนอื่นเขาบ้างใช่ไหมเอาใช่ไหมพันปักษาโอ้ไม่โดนแน่ไอ้หน้าตูดโอเคโอเคเกมนี้แม้คุณจะเป็นใครฮะคุณสามารถโดนฆ่าได้ง่ายๆเหมือนเดิมเฮ้ยเฮียคนนั้นแกพลังห้าล้านเลยเหรอถ้าสิบเอ็ดล้านเราไม่ควรยุ่งถ้าเป็นห้าล้านละไม่แน่โอ้โหนั่นร้อยหกสิบสองล้านเลยฮะผมฟันแทบไม่เข้าเลยอ่ะคุณว่าเฮียแกฟันผมคืนไหมฮะแต่ไม่รู้ละเฮียแกฟันผมคืนแล้วซึ่งทุกครั้งที่ผมโดนรังแกมาจะมีเซ็ตโปรโมชั่นมาเสนอขายผมแหมอัพค่าวิ่งนิดหน่อยโอเคฮะต้องไปฝึกเข้าลู่วิ่งแต่ได้ค่ากระโดดด้วยก็ไม่เลวเพราะฉะนั้นผมจะวิ่งกระโดดกระโดดไปแล้วกันนี่ไงลู่วิ่งของเราก็ถือว่าขึ้นเยอะอยู่ฮะเอ๊ะนี่อะไรเนี่ยดูเหมือนจะมีการชวนเข้าแข่งขันอะไรสักอย่างผมจะแข่งขันกับคนไก่สองสามสี่เก้าแล้วก็นี่คืออะไรฮะก็คือการแข่งขันอะไรฟะนั่นน่ะคือแข่งค่าอย่างงี้เหรอไม่รู้ละแต่ตีช็อปเปอร์ไปก่อนอ๋อมันอาจจะเป็นการแบบลง rate อะไรงี้ก็ได้ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าว่าคืออะไรกันแน่แต่ใดๆคือมันตีกันไม่ได้อะอู้เริ่มมีแบบอะไรครับนั่นน่ะมูลีเหรอตัวเหลืองๆอ่ะโอ้นั่นบอสอะไรฮะตัวเบอร์เริ่มเลยแถมโมเดลก็ยังไม่โหลดโอเคสมจากการบอสเรียบร้อยดูเหมือนนี่จะเป็นการลง rate หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละซึ่งเราจะแบบลงไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ของมากอะไรเงี้ยโอเคผมจะได้ skill ใหม่แล้วด้วยโอ้ส่วน skill เก่านั้นลบออกให้หมดใช่เราใส่ skill ใหม่กันไงไหนไหนไหนแม่ cooldown อยู่แฮะนี่เป็นสายฟ้าเหรอเพียงโอ้ใช่ส่วนนี้น่าจะเป็นการยิงลำแสงอะไรสักอย่างแต่วงค่อนข้างเล็กฮะโอ้ไม่เร็วไม่เร็วบอสอีกแล้วโอ้แต่เรื่องตรงนี้ได้เงินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่ก็ตามฮะอ่ะวันนี้ไปก่อนแล้วกันว่าจะได้เพิ่มแบบเบิ่มเบิ่มโอเคนี่คือหลังจากลงจบก็ไม่มีอะไรก็มาฟาร์มต่อฮะบอกตามตัวว่าการฟาร์มค่าวิ่งตอนนี้ถึงหนึ่งล้านเป็นอะไรที่แบบยากแบบยากโคตรมันคือทีละหมื่นกว่าเองอ่ะเดี๋ยวคือผมเพิ่งสังเกตฮะผมฟาร์มค่าผิดคือผมดูไอ้ค่าเวนี่เป็นค่าวิ่งจริงๆมันคือค่ากระโดดฮะเราก็ว่าอยู่ฟาร์มตั้งนานมันดูไม่ขึ้นเลยอ่ะแหมคือฟาร์มผิดนี่เองฮะแล้วประเด็นคือผมไปอัพค่าวิ่งสักเยอะเลยโอ้โหแต่ไม่เป็นไรฮะค่ากระโดดเราก็อัพไปเยอะอยู่ตายอีกแล้วใช่ผมผมต้องรีบแข็งแกร่งแล้วแหละไม่งั้นผมโดนรังแกอยู่ฝ่ายเดียวตลอดแน่ๆดูเหมือนจุดนี้น่าจะเป็นจุดในการฟาร์มค่ากระโดดฮะซึ่งมีเฮียคนนี้กำลังฟาร์มและปล่อย skill อย่างบ้าคลั่งโอ้ยดิฟาร์มไปครับก่อนเราจะโดนลูกหลงเฮ้บอกตามตรงนี่ผมมาฟาร์มตรงนี้ตายมาร้อยรอบได้แล้วฮะคือเฮียที่มีค่าหัว หก บี กว่าเนี่ยคือผมไม่ทราบว่าเฮียพี่ปลดปล่อย skill อะไรมั่วหรือไม่อยากให้ใครฟาร์มกันแน่โอเคแล้ว quest เราเสร็จที่เรียบร้อยตอนนี้ผมเป็นโบลี่หัวเขียวแล้วและนี่เขาเป็นทั้งหมดใน Anime Fighting Simulator ใช่ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มนอกรอบต่อเพิ่มครับถ้าคุณอยากดูกันต่อนะใช่เพราะว่าผมตายง่ายอย่างนี้ไงเนื่องจากตอนนี้ผมเวลยี่สิบเอ็ดใช่ไหมก็ผมขอสองร้อยสิบไลค์แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับ bye